อ้วนพลีทีเดียวนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันนะคะที่การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดค่ะไปกันที่สมุทรปราการนะคะได้มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่บูรณาการความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะได้เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่ลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งก็เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการแก่เกษตรกรและประชาชนแบบครบวงจรให้ความรู้ให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาเกษตรกรทางด้านพืชดินประมงปศุสัตว์ชลประทานตรวจบัญชีสหกรณ์และด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกษตรกรมีการพัฒนาอาชีพทางด้านการเกษตรเสริมความรู้ที่จำเป็นรวมทั้งเทคโนโลยีเกษตรใหม่ๆเพื่อนำไปพัฒนาผลผลิตของตนเองสร้างความมั่นคงในอาชีพ